สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวหมักทุกท่าน รวมทั้งชาว ประชากรทั่วโลก เพราะว่าวิดีโอนี้ผมอัด วันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2555 เป็นพ.ศ. ทาง ประเทศไทยนะครับ ผมชื่อนายสมทบ นามสกุลจีนทองหลาง สนใจเรื่องหมักเพราะว่า ตัวเอง เคย ป่วยเคยเป็นโรค หวัดแต่บางคนว่าอาจจะเป็นเรื่องเป็นธรรมดาอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หาย แต่ผมไม่ว่าบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่า ผมเคยรับยามาจาก โรงพยาบาล รู้สึกว่าทานไป ประมาณ14 วันตามที่ คุณหมอเขาแนะนำมา เขาบอกให้ทานตามเวลา ก่อนอาหารหลังอาหารผมก็ทานตามระเบียบเป๊ะซึ่ง ไม่ใช่ดูถูกยา สามัญประจำบ้าน แต่ว่าสาเหตุที่จะเล่าไปก็เพราะว่าผมทานตามนั้นแล้วมันก็รู้สึกว่า ตัวผมเองยังไม่หายไอ เพราะว่าผมไออยู่ผมจึงเล่าชาวบ้าน ซึ่งเขาเป็นคนที่ ชอบสมุนไพรอยู่ก่อนหน้าเขาก็บอกว่า บ้านผมได้หมักสมุนไพร ซึ่งผมชอบ ทำสมุนไพร ตำเป็นผงแล้วก็ปั้นกับน้ำผึ้ง แจกชาวบ้านกินบ้างซื้อบ้าง ขอกันบ้างก็ได้แบบนี้ ผมก็เคยได้กินของเขาอยู่บ้าง แต่วันหนึ่ง มีโทรทัศน์มีทีวี ของซุปเปอร์เชงก็เปิดขึ้นเขาได้ติดตามดาวเทียมก่อนผม ผมได้ ไปหาเขาก็เพราะจากตัวเองไอเล่าชาวบ้านฟัง พอผมไปถึงเขาก็ชวนผมขึ้นบนบ้าน ขึ้นไป ในขณะที่ผมไปนั้นผมก็ยังไออยู่ เสร็จแล้วเขาก็ชวนขึ้นบนบ้านชั้นสอง บนบ้านชั้นสองเขาก็จะหมักใส่ถังไว้ ประมาณเกือบ20 ถัง มีทั้งถังเล็กถังใหญ่ ปริมาณของถังก็ตั้ง20 ลิตร60 ลิตร200 ลิตรนี่ตามขนาดเท่าที่เราจะซื้อมาได้ หนึ่งในนั้นจำนวนที่ผมได้ทานของเขาก็มี มะขามป้อม แล้วก็ ลูกสมอ แล้วก็บอระเพ็ด1 ใน 3อย่างนี้ผมได้ ชิมสมอก่อน แล้วก็ต่อมาผมก็ชิมมะขามป้อม เขาเอาช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนแกงที่คนตักอาหารกินทั่วไปเนี่ย ไม่มากครับแค่ปริมาณ ทั่วช้อนก้นช้อนโต๊ะนั่นนะพอทั่วก้นมันคือไม่ถึงครึ่ง ผมก็มาชิมมันก็รู้สึกว่าเปรี้ยวแล้วก็ฉุน บาดคอเจือดเลยรู้สึกว่ามันกัดคอกัดเสลดได้ดี พอผมทานอันที่หนึ่งที่สองไปก็อันที่สามเขาให้บอระเพ็ดผมลองชิมแต่บอระเพ็ดนี่ผมแค่เอามาแตะปากนั่นเองผมก็บอกว่าขมแล้วผมก็ไม่เอา หลังจากนั้นผมก็คุยเขาไปเรื่อยไม่ถึง 10-20 นาทีมั้ง จากที่ผมตอนก่อนหน้าผมที่จะได้ทานตัวเนี้ย ผมก็พูดด้วยไอไปด้วย แต่ว่าขณะที่ผมคุยไปนั้นผมก็หลังจากที่ทานตัวนี้แล้ว อาการที่เสลดกัดคอหรือว่ามันคลายคอน่ะมันก็หายไป ผมเลยเกิดความทึ่งเอ๊ะสมุนไพรอะไรมันดีขนาดนี้ ผมก็เกิดศรัทธาอย่างรุนแรงถ้าเกิดความศรัทธาก็รีบ ซื้อเข้ามาเขาแบ่งซื้อเขาขายให้ขวดน้ำ ขวดโพลาริสแต่ว่าปริมาณนั้นผมดูในสายตาน่าจะไม่เกิน500 ถึง 600 ซีซี เขาขายให้ผม รู้สึกจะ100 บาท แต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะเอาเราเขารู้จักกันแต่ก็บอกว่าเอาเถอะผมก็บอกเขาว่า เอาเถอะค่าน้ำตาลที่คุณมาหมักเขาก็เลย รับของผมไป จากนั้นผมก็รู้สึกว่ามันดีผมมาทานต่อมา 2-3 วัน อาการที่ไอที่ว่ามันก็ไม่มีมาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ด้วยแรงศรัทธานั้นผมก็ อยากได้อยากมี ผมก็ตะเวนไปหา ผลไม้พวกมะขามป้อมลูกยอเริ่มมาหมักทยอยหมักเริ่มหมักผมก็1 เมษายน 2554 แต่ของเขานั้นหมักมาก่อนหน้าประมาณเป็นปีแล้ว ผมได้ไปทานของเขานั่น ที่ผมได้ของเขามาช่วงแรกๆผมก็จะเอามาเพราะผมหาอุปกรณ์ไม่ทันผมก็ ไปซื้อ น้ำผึ้งมา ผมก็มาใส่ขวด แล้วก็เอาน้ำผึ้งผสมลงไป เกือบครึ่ง แล้วก็น้ำบริสุทธิ์คือน้ำที่เอาจากขวดโพลิตที่น้ำเขากลั่นมาขาย ดองมันก็หลังจากนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เริ่ม แตกตัวแล้วก็เกิดเป็นวุ้นเพิ่มมาอีกผมก็รู้วิธีต่อเป็นยังไงแล้วก็ผมก็ฟังรายการของคุณป้าเชงต่อด้วยประกอบกับฟังรายการพวกที่เขาประสบการณ์ ว่ากินอันนั้นหายทานนี้หายผมก็ติดตามมาเรื่อยผมเกิดพลังอย่างแรง ตอนทุกวันนี้เริ่มมาหมักผมก็ต่อไปนี้ อาจจะเล่าสับหน้าสับหลังไปบ้างแต่ผมก็ จำได้ก็คิดไปพูดไปเรื่อยๆแต่ต่อไปนี้ผมจะพาท่านชม ที่ผมหมักไว้ ซึ่งผมหมักไว้2ที่ ตรงนี้เป็นที่แรกคือบนบ้านที่23 หมู่ 9 ตำบลโนนจาน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งหมักได้ประมาณ ทางใต้ข้างล่างเลยครั้งหนึ่ง รวมๆนี้จะประมาณ 11-12 ถัง แต่ผมก็จะให้ชมไปตามมีตามเกิด เพราะว่าผมก็ไม่มีกล้องใหญ่ถ่าย ซึ่งผมถ่ายตอนนี้ผมก็ ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้ว่าแบตจะหมดตอนไหนนะครับ แต่ผมก็จะพาชมไปตามมีตามเกิดนะครับ บางอันอาจจะมีวุ้นบางอันอาจจะผมได้เริ่มแบ่งมาใช้แล้ว ก็ ดูไปตามนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคย เห็นก็ลองดูเผื่อบางอันอาจจะมีหนอนที่ว่าเราไม่ได้มากดทีมก็จะเกิดหนอนอะไรทำนองนี้ครับ แต่เราต้องมันกดมันเช็ดทำความสะอาดมันก็จะ ไม่เป็นหนอนครับ เริ่มเลยนะครับ ผมจะเริ่มพาดู อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ มันก็เป็นวุ้นแล้วครับ มันเป็นวุ้นแล้ว พึ่งเมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวผมจะหาเอาวัสดุที่ เป็นโลหะ แต่ก็ไม่เป็นสนิมนะครับต่อให้ดู เมื่อก่อนนี้มันก็ ไม่เป็นวุ้นตอนหลังๆมาก็เป็นวุ้นเนี่ยครับวุ้นมันจะหนา แต่ผมก็เคยแบ่งเอาไปใช้แล้วนะ และผมนี่ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปใหม่ข้างล่างมันก็จะเป็น ในพวกกล้วยพวก อะไรอะพวกกล้วยแล้วก็อะไรผมดูก่อนว่าผมหมักอะไร ผมพูดแต่ผมนึกไม่ออก ผมเขียนไว้ที่ฝามันนี่ครับ อ๋อ